สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบด้วงนะครับ และนี่คือของที่ต้องออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูวิธีนะ กดรอลิงมันมาก่อน กด ulti นะครับ แล้วก็ใส่ skill หนึ่งแล้วก็ ulti แล้วก็ skill สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองกับ Dark เลยนะครับ อันนี้เป็น Dark ที่เรา
Slayer has been defeated.
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ คีสองพันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปตี Abyssal Dragon ต่อนะครับ
Holy Dragon has been